รีวิวรูบิคโมยูทั้งหมดในบ้านทุกลูกที่เรารีวิวในนี้เคยผ่านเป็นมือ
แม่
main ของเลบอนมาทุกลูกเลยครับเลบอนทำพังครับเพื่อนๆ
กับหมูกรอบอันไหนกรอบกว่ากัน
อันนี้กรอบกว่าครับ
หมูกรอบกว่าครับ ตอบให้เหมือนกันเลย
อะไรกรอบไม่เหมือนกัน
โตโต
ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับ
ปากโคตรเหม็นเลยอ่ะ
เราต้องไม่ทะเลาะกันออกสื่อครับ
สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง EQ
เลบอนแฟมิ ลี่ฟัน
Family Fun วันนี้ครับเราจะมารีวิวรูบิคโมยูทั้งหมดในบ้านเรานั่นเองเพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้รีวิวแกนทั้งหมดแล้วเพื่อนๆก็ขอมาให้เรารีวิวโมยูทั้งหมดนะครับนี่
นี่เราก็จัดให้เรียบร้อยแล้วครับ
ใช่ครับแล้วโมยูเรามีทั้งหมด 1 2 3 7 18 19 20 21 22 ลูกนะครับนี่
7 8 9 20 21 22 ลูก
ก็ที่เราเกริ่นไว้นะว่าช่วงปิดเทอมจะทำคลิปตามใจคนดูใช่ไหม
ใช่ครับ
คลิปนี้เราก็จัดให้ละ
โมยูนี่เราก็ตั้งขาตั้งมาอย่างสวยงามเลยทุกคน
เพราะโมยูเนี่ยเป็นรูบิกที่เขาแถมขาตั้งมาเกือบทุกรุ่นเลยนะ
ใช่ครับแต่ก่อนที่จะไปดูฝากเพื่อนๆกดไลค์และกดติดตามให้กับช่อง อิคคิว เลบรอน FamilyFun ด้วยนะครับโอเคไปเดี๋ยวไปดูกันเริ่มจากลูกแรกครับเพื่อนๆนี่อันนี้เป็น 2x2 โมยูหมี่ลองนะเพื่อนๆหรือจะเรียกเหมยลองอะไรมันเรียกได้หมดนะลูกนี้ก็คือจะเป็นสติกเกอร์นะเพื่อนๆไม่มีแม่เหล็กนะแต่ก็บิดค่อนข้างดีนะ นี่ครับ
ถือว่าเป็นลูกที่ดีดูดิเล่นลื่นมากครับลูกนี้
ใช่ครับ
ลื่นจนหลุดมือเลยแต่ว่าเล่นดีมากนะไม่มีแม่เหล็กโอเคครับ
ดีมากใช่ ลูกต่อมาเพื่อนๆนี่อ่ะ
อันนี้มันคือเหมยลองแบบมีแม่เหล็กนะคะทุกคน
อ๋อคือรุ่นเมื่อกี้
แต่มีแม่เหล็ก
โอเคดูซิเป็นยังไงครับ
ใช่ มันก็จะ มีความแบบกรอบๆนะคะทุกคน
ใช่แต่ผมบอกนะลูกเนี้ยผมรู้สึกว่าลูกไม่มีแม่เหล็กเนี่ยบิดดีกว่า
ถ้าเอารุ่นนี้สำหรับความคิดที่คือเอารุ่นไม่มีแม่เหล็กดีกว่าประหยัดไปตั้งเท่าตัวเนาะ
ใช่ถ้าผมเลือกได้ ใช่ถ้าผมเลือกได้ผมก็เอาลูกไม่มีแม่เหล็ก
ใช่ครับผมก็เลือกเอาลูกไม่มีแม่เหล็ก
ลองบิดคู่กันดูสิอ่ะ อ๋อโอเคของเลบอนล่ะ อ๋อคือความรู้สึกมันไม่ค่อยต่างกัน
ใช่ครับ
ก็เลยอยากให้เอาประหยัดกว่า
ใช่
ใช่ครับ
โอเคครับ ลูกต่อมาครับคือลูกนี้
โมยู IS2M นะเป็นเมน22ของผมเลย
ของสองของนี้คิวเลยเหรอ
ใช่
โอเคครับ
ครับ เนี่ยครับก็บอกเลยว่า
โอ้ลูกนี้ก็ลื่นเหมือนกันนะลูกนี้ลื่นมากครับลื่นจนหลุดมืออีกแล้วครับ
เป็นลูกที่มีแม่เหล็กแต่จะดีกว่าลูกนู้นแบบต่างกันลิบลับเลยทุกคนคือต่างกันมากเป็นลูกที่แบบดีมากนะครับผมบอกเลย
RS2M ใช่ไหมลูกนี้
ใช่ครับ
แล้วเวลามองด้วยตาเปล่ามันไม่ค่อยต่างเลยมันต่างกันยังไงสองลูกนี้
นี่ทุกคน
ไม่ต่างกันเลย
ดูนะ ผมบีบไป45องศา I2M ข้างในจะเป็นสีใสอันนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีเนี่ยมันจะเป็นนี่
อ๋อเป็นสองสี
ใช่แล้วดูง่ายๆเลยลูกนี้จะเป็นสีดำ
อ๋อข้างในเป็นสีดำ
แต่ I2M จะเป็นสีใส
นะครับโอเค
แล้วก็จริงบิดก็รู้เลยนะครับลูกต่อมาเป็นนี่ครับเป็นโมยูหมี่ลองเหมือนเดิมแต่เป็น 3x3 ไม่มีแม่เหล็กนะเพื่อนๆใช่
อ๋อลูกนี้แม่เหล็กดูสิ
อันนี้ลูกนี้ผมแนะนำเลยครับคือดีจริงครับอย่าบอกใครเลยคือดีมาก
แต่ตอนนี้เราบอกเขาแล้วนะถ้าไม่บอกใครอ่ะรู้กันหมดแล้วนะ
อ่ะ <laughs> แต่อันนี้คือแบบยังไม่ได้ปรับอะไรเลยก็คือแบบลื่นมากแต่จะไม่มีแม่เหล็ก
ใช่ครับลื่นมาก
ถือว่าเป็นลูกเริ่มต้นที่ดีเลยใช่ไหม
คือแนะนำเลยเพราะว่าอันนี้คือเมนของเลบอนเมื่อก่อน
ลื่น ใช่
ใช่
ก็คือเขาได้ลูกแรกมาเขาก็พูดเมียนตลอดเลยใช่ไหม
ใช่ครับจริงเขาได้ลูกไหนพูดเมนหมดแหละทุกลูก
ไม่เขาเรียกว่าคอนเทนต์ไฮไลท์ไงจะได้มีไฮไลท์เยอะๆ
อ๋อไม่
อ๋
คนจะได้มาดู
เรื่องจริงนะ
อ
เยอะๆไง
ทุกลูกที่เรารีวิวในนี้เคยผ่านเป็นมือเมนของเลบอนมาทุกลูกเลยครับ
อ๋อถ้ามี100ลูกก็เมียน100ลูกเลย
ใช่
เฮ้ยบอกสิว่าเขาพูดไม่จริง
เขาเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นนะ
<laughs> โอเค
<laughs>
อ่ะลูกต่อมา
โมยูมีลองเหมือนกันครับแต่ว่ามีแม่เหล็กนะเพื่อนๆใช่แต่ลูกนี้คือบิดดีมากแบบผมแบบ
อ๋อคือเทียบกันเลย
อันนี้เป็นวอร์มของเลบอนเลยนะทุกคน
คือผมแนะนำเลยนะทุกคน
ก็คือตอน2คูณ2ไอคิวบอกว่าเอาหมี่รองที่ไม่มีแม่เหล็กดีกว่า
ใช่ครับ
แต่พอ3คูณ3ให้เอารุ่นมีแม่เหล็กใช่ไหมมันยังไง
ก็คือมันแบบมันบิดดีมากเลยครับทุกคน ผมรู้สึกว่าลื่นกว่าไม่มีแม่เหล็กแถมแม่เหล็กมันก็แบบยังแบบโอเคด้วยไม่ได้อยู่เนี่ยไม่ได้เบาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วใครชอบเสียงดังๆนี่เอารุ่นนี้ไปเลยครับ
ใช่คือกรอบมาก
โอเคครับ
ลูกต่อไปจะเป็นนี่ครับ RS MOU RS3M อันนี้ก็บอกเลยว่าเป็นลูกตำนานนะเป็นลูกที่สุดคุ้มที่สุดในประวัติศาสตร์ที่เขาว่ากันนะ
เพราะว่ามันถูกมากลูกนี้ประมาณ 190
เป็นลูกที่แชมป์โลกหลายคนก็ใช้นะเดี๋ยวมาเล่นกัน
ราคาไม่ถึง200ครับมีแม่เหล็กครับ Moyu RS3M
คือลูกนี้มันดีจริงๆมันต่า
บิดซะเพลินเลยนะบอลเนาะ
<laughs> งจากหมี่รองก็คือมันคุมง่ายกว่าแล้วก็แม่เหล็กแรงกว่าแล้วก็หลายๆอย่างมันดีกว่าเยอะแล้วเพื่อนๆมันอธิบายยากมาก
อ่า ก็คือถ้าในราคาถูกแนะนำลูกนี้เหรอของโมยู
ใช่ครับส่วนลูกต่อไป Moyu RS3M เหมือนกันอันเมื่อกี้คือ2020อันนี้ก็2020เหมือนกันนะแต่เป็น Maglev
อ๋อระบบ maglev
ใช่อันนี้
เมื่อกี้ magnetic เหรอ
ใช่ครับอันนี้ก็คือเป็นลูกที่ดีมากสำหรับผมคือผมแนะนำเลยใครอยากได้แบบรูบิกดีๆผมแนะนำลูกนี้เลยคือมันดีจริงครับเพื่อนๆ
ไม่ดังเกินไปนะ
ตอนนี้ น้องๆไปซื้อมา7ลูกแล้วเพราะรีวิวมา7ลูกแนะนำทุกลูกเลยยังไงอ่ะ
ไม่ก็มันดีทุกลูกก็ให้แบบลองมาแบบตัดสินใจเอาเองนะ
อ๋อ โอเค
คือลูกนี้เขาบอกว่าเป็นลูก maglev ที่ถูกที่สุด
ใช่
ใช่แล้วดูผมเล่นจนมันเงาแล้ว
อ๋อที่บอกว่าไม่ได้เป็นผิวเงาถ้าเล่นบ่อยๆมันจะเงาเอง
ใช่อันนี้ก็ถือว่าเงาขึ้นมาระดับหนึ่ง
โอเคครับผม
ครับลูกต่อไปผมว่าผมให้เลบอนเล่นบ้างดีกว่า
อันนี้อะไรครับรุ่นอะไรครับ
นี่อันนี้เป็น Super RS2M Magnetic นะเพื่อน
ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่เขาทำมาอัปเกรดมาจากรุ่น RS3M เพราะมีคำว่า
ๆใช่ ซูเปอร์
โอเคครับ
แต่ว่ามันต้องแบบโหดซูเปอร์
ก็คือรูบิกลูกนี้นะผมแนะนำเลยครับก็คือ
อืม
แม่เหล็กมันโคตรแรงนะทุกคนอ่ะเอาง่ายๆก็คืออยู่ในขั้นแรงเลยนะ
<laughs> เหรอมันเบานะบอล
ใช่ คุณอย่าเผา
สรุปมันแรงหรือมันเบาจะเชื่อใครได้
มันกลางๆมันกลางๆ
มันปานกลาง
กลางๆแล้วเมื่อกี้บอกแรง
ผมเชื่อไอคิวครับ
โอเคโอเค
คือเขาพูดว่ามันแรงผมก็พูดตามเขาพูดว่ามันเบาผมก็พูดตาม
อ๋อ
เราต้องเป็นตัวของตัวเองครับเป็นยังไงรุ่นนี้มันมี3รุ่นไหมไอซูเปอร์ I2M
ใช่มันจะมี magnetic maglev ball core นะ
แล้วเรามีกี่ลูก
มันมี2ลูกครับ
แล้วลูกไหนหายไป
maglev ครับ
เพราะว่า
เลบอนทำพังครับเพื่อนๆบอลเขาไปวางไว้ไม่ถูกที่แบบเข้าบ้านมาวางไว้นอกบ้านแล้วหมาก็เอาไปเล่นนะครับเพื่อนๆ
magnetic ก็คือกรอบเหมือนลูกเมื่อกี้เลยนะทุกคน
อ๋อก็คือเหมือนรุ่นเก่า
ผม ใช่ผมเคยเอาเป็นเมนด้วยนะลูกเนี้ย
ตาม
แต่ว่ามันกรอบเกิน
อ๋อ
แล้วถ้าลูกนี้กับ ISVM ล่ะลูกถ้าไม่ซูเปอร์มันดีกว่าซูเปอร์ไหมความรู้สึก
เอาตรงๆใช่มันดีกว่านะทุกคน
มันดีกว่านะ
อ๋ออัพขึ้นมาเนาะ
คือเขาแก้มาหลายอย่างเลย
โอเคครับลูกต่อมาครับ
อันนี้เป็นบอคอข้างในสีม่วงด้วยนะครับ
สีทอง
คือแบบ เป็นลูกที่คุมง่ายมากแล้วก็เป็นลูกที่แบบเข้ามือผมมากเลยครับ
ซึ่งอีคิวเอาไปลูบมาเขาก็เลยพูดประมาณนี้นะ
คือมันเข้ามือผมมากเลยครับทุกคนลูกเนี้ย ทำสูตรผิดแล้ว
ข้างในสีทองนะครับ
นี่ครับบอกเลยว่าใครต้องการจบนะผมแนะนำเลยราคาเพียงแค่
ใช่บอกเลยเหลืองอร่าม
500 กว่าบาท ลูกต่อไปครับบอลหัวเมงหรือพูดง่ายว่าหัวเมงครับ
หัวเมงโอเคครับก็คืออัปเกรดมาจาก Super ISVM ใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับอันนี้จะเป็นรุ่น
ครับ
magnetic นะคะทุกคนก็ดีนะทุกคนถือว่าเป็นรุ่นแบบเริ่มต้นได้เลยนะใครอยากจะลองก็ไปลองกันได้
ใช่แต่ระดับนี้ไม่น่าเริ่มต้นนะบอลลูกต่อไปเป็นนี่เป็น YSTM หัวเหม่งนะครับบอกเลยว่าลื่นมากแบบลื่นสุดๆครับ
รื่นมาก
แต่ก็ถือว่า พอคุมได้อยู่นะทุกคน
ใครชอบ speed นี่เอาไปเลย
ลูกเนี้ย ใครชอบ speed ที่ผมแนะนำเลยนะลูกนี้
เรามีรีวิวเต็มไปแล้วนะไปย้อนดูได้เนาะ
ใช่ครับลูกต่อไป
บอคอนะครับข้างในจะเป็นสีฟ้า
ใช่เป็น YSTM บคนะครับ
อ๋อเป็นลูกบอลเหมือนกันแต่เป็นสีฟ้า
ใช
ใช่ครับคือแบบสวยมากนะครับเหมือนแบบเราแบบอยู่ในทะเลสีฟ้า
่ โอเคครับ แล้วก็ความรู้สึกลูกเนี้ยผมรู้สึกว่าชอบมากทุกคนมันเป็นแบบ
ใช่ครับคือมันนุ่มๆแล้วก็มันดูหนักๆแล้วมันดูแบบมีเอกลักษณ์ไงทุกคนเพราะว่า
ใช่
มันมีรูปบรอนนะครับ
โอเคครับ
โอเคครับผม
ลูกต่อไปอันนี้ก็คือเป็นนี่ครับเป็นเรือธงของโมยูเลยนะก็คือเป็นโมยูที่ข้างในสีม่วงนะถ้าจำไม่ผิดมันชื่อเวยหลง WRM นะครับ
โอเค
นี่บอกเลยว่าก็เป็นอีกลูกหนึ่งที่จบได้เหมือนกันนะเป็นเรือธงของอันนี้ราคาไม่ถึง100นะครับเพื่อนๆ
โอ้ยเอามาสัก100 ลูกหน่อย
เอ้ยราคา ไม่ถึงพันครับ
โอเคครับ
ก็คือดีมากครับใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้
ที่ไหนครับ
ที่ Candy Speed อันลูกนี้เรายังไม่เคยรีวิวแต่เคยเปิดกล่องสุ่มโมยูไปแล้วอันนี้ก็คือเป็น RSVM แต่แค่แพ็กเกจคนละแพ็กเกจนะ
แต่สังเกตมันแปลกมากเลยตั้งมาแบบเนี้ยเหมือนศูนย์วิทยาศาสตร์เลยนะหมุน
แล้วก็หมุนได้ด้วยครับคุณก็หยุดก่อน <laughs> ใช่ก็คืออันนี้ก็คือแบบถือว่าสวยงามนะเพื่อนๆเป็นอะไรที่แบบแปลกตาเราไม่เคยเห็นนะนี่
เราเลยจัดมา
แต่ตอนนี้
ซึ่ง feeling มันก็คือเหมือน ISPM เลย
มันก็คือ RSVM ที่ไปอยู่ในกล่องนั้นลูกต่อไปนี่ครับเป็นโมยูสคิวนะครับลื่นมากนะครับเพื่อนๆผมบอกเลยแล้วก็แม่เหล็กแรงด้วยนะแต่ว่าลูกนี้ผมรู้สึกว่าจะคุมยากไปนิดนึงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเก็บก่อน ลูกต่อไปจะเป็น <laughs> ติดขาตั้งไม่ได้บอกเลยหนึบจัด
ลูกนี้ต้องบอกพ่อก็ชอบเสียงมาก อ่าฮะ
ก็คืออันนี้จะเป็นโมยูเวยหลงนะครับเป็นสคิวเวยหลงนี่ครับก็
ก็คือเรือธงเลยนะ
ใช่ feeling ก็โอเคครับเพื่อนๆก็ถือว่าเป็นลูกที่แบบรู้สึกว่าคุมง่ายด้วยแล้วก็เป็นลูกที่ผมเล่นถนัดที่สุดแล้วในสคิวเนี่ยลูกนี้
โคตรโอเคเลยนะ
แล้วกับแกนล่ะเทียบกับแกนล่ะ
เทียบกับแกนผมก็ถนัดลูกนี้เพราะว่าแกนแบบลื่นไปหน่อยคือผมแบบไม่ค่อยชอบรูบิกลื่นๆส่วนลูกต่อไปนี่อันนี้เป็นโมยูหมี่ลอง44นะไม่มีแม่เหล็ก
อ๋อพวกมันไม่เด็กแต่รุ่นมีรองทั้งนั้นเลยเหรอ
ใช่ดู speed ดู speed โอเคก็คือลูกนี้ผมบอกเลยว่าเป็นรูบิก 44 เริ่มต้นที่ดีมากนะครับแล้วก็รูบิก 44 ลูกแรกที่ผมแก้เป็นก็คือลูกนี้เลยให้เขาได้จับบ้าง
อ่า
ลูกต่อไป
รุ่นเลยครับอันนี้
อันนี้เป็นโมยูออสูครับ
มันจะแบบ
กับกรอบนะเพื่อน
กรอบกรอบมากเลยนะทุกคน
ๆใช่ครับ
กับหมูกรอบอันไหนกรอบกว่ากัน
อันนี้กรอบกว่าครับ
หมูกรอบกว่าครับ ตอบให้มันเหมือนกันหน่อยดิ
ทำไมกรอบไม่เหมือนกัน
โตโต
ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับ
ปากโคตรเหม็นเลยอ่ะ
เราต้องไม่ทะเลาะกันออกสื่อครับเพราะเรารักกันครับรักกันรักกัน
เจ็บแก้ม ละลายกันละลายกัน ปัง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 
ลูกต่อมา
อันนี้เป็นโมยูออชิ 6x6 นะครับลูกแรก
อ่า
แบบ
ของเราคือแบบดีมากครับ
ระดับโลกก็ใช้ลูกนี้แข่งเนาะแชมป์โลก
ใช่แล้วประเทศก็ใช้ลูกนี้นะครับส่วนใหญ่
แต่ระดับตำบลก็ใช้ลูกนี้ครับ
แล้วแบบอำเภอก็ใช้ลูกนี้ครับ
ระดับบ้านเราก็ใช้ลูกนี้ครับ
อ่า โอเคเพราะมีลูกเดียวครับ
ใช่ <laughs> นี่ก็คือลูกนี้ feeling กรอบๆนะเพื่อนๆกรอบๆลื่นๆใครอยากแบบจบ 66 ก็ผมแนะนำลูกนี้เลยครับลูกต่อไปอันนี้จะเป็นหมี่ลองพีระมิดนะครับเพื่อนๆก็คือ
อ๋อมีรอง
เป็นลูกที่บิดค่อนข้างดีกรอบมากนะครับจริงๆเนี่ยก็เป็นลูกเริ่มต้นได้นะทุกคนแต่ว่าเนี่ยไอ้ลูกต่อไปเนี่ยก็คือลูกนี้หนีเป็นโมยู RS นะเพื่อนๆนี่เป็นแบบ magnetic ผมรู้สึกว่าลูกเนี้ยเป็นลูกที่เริ่มต้นได้นะครับแล้วก็ค่อนข้างดีด้วยครับ
อ๋อคือถ้าจะเอาลูกเมื่อกี้เอาลูกนี้ดีกว่า
ใช่แถมมีแม่เหล็กด้วยแล้วก็ลื่นมากนะครับ ต่อไปลูกสุดท้ายเลยบอล
นี่ครับอันนี้เป็น
ห่วงมาก <laughs> ยังไงครับนวดลูกข่าง
อันนี้จะเป็นรุ่นแม็กเรฟนะครับข้างในสี่ม่วง
ใช ก็คือ feeling เป็นไงครับเลยบอล
feeling จะให้ความนุ่มๆครับแม่เหล็กก็แบบ แบบนุ่มๆอ่ะนุ่มๆทุกอย่างเลยอ่ะ
<laughs> มีอะไรจะพูดอีก
<laughs> คือแบบดีๆครับเป็นจุดจบได้
ตัวจบตัวจบพูดเหมือนเขาจะตายจากเราไป
จุดจบ จุดจบก็หมดแล้วนะทุกคน
ทั้งหมดกี่ลูกนะเนี่ยที่เรารีวิวไป
ทั้งหมด 22 ลูกนะครับบอกเลยว่า
โมยูเรามี22ลูกเลยนะ
คอแห้งแล้วตอนนี้พูดเยอะจัด
อ่า
อันนี้เราก็จัดให้เพื่อนๆแล้วที่บอกว่าอยากดูรีวิวรูบิคโมยูทั้งหมดหน่อยก็จัดให้แล้วนะครับบอกเลยว่าแบบเต็มคาราเบลเลยทีเดียวเชียว แล้วเพื่อนๆเนี่ยชอบลูกไหนในโมยูของเราบ้างก็คอมเมนต์มานะเพื่อนๆโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์
กดติดตาม
ให้กับช่อง IQ
เลมอน
Family Fun นี้ก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย